มันคือแชร์บอลครับ มันไม่ใช่บาสที่จะมาถือแล้ว 2-3 วิมันจะฟาวล์
ไม่ใช่ หมายถึงทีมผมจับลูกแบบนี้ แล้วทีมคุณก็ปุ๊บเข้าไปเลยครับ
มึงมาจับเขาทำไม ผมขอโทษครับ ขอโทษ ทีมผมอาจจะอ่อนประสบการณ์สักหน่อย
ผมขอโทษแทนพี่ผมด้วยนะ นี่คนนี้เขาทำ
นะ อะไรนะ
แล้วแล้วพี่ไม่เอาหัวออกก่อนหรือ
นะ
ว่าเป็นซิกเนเจอร์
อันนี้สวยแล้ว
โอ้
อย่าให้ทีมผมได้โมโห เดี๋ยวแหลงภาษาใต้ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
มัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มัน
มาเล่นแบบนี้มันไม่ถูกนะเว้ย
ใต้หรือสุพรรณวะ
กูมีเรื่อง กูมีเรื่อง
บางอันนี้ก็มีเรื่องแต่ออกจากห้องมัน
สรุป